สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ เช้านี้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เวลา เก้านาฬิกาครับ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกานะครับ ที่สถานีสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะทราบกันแล้วนะครับ ว่ามีการเปิดทางคู่นะครับ ตั้งแต่สถานีรถไฟบ้านคูบัวจังหวัดราชบุรี จนถึงสถานีสะพลีจังหวัดชุมพรนะครับ ทำให้ขบวนรถต่างๆไม่ต้องจอดรอหลีกกันอีกต่อไปนะฮะ เวลาการเดินรถก็ลดน้อยลงนะครับ ดังนั้นแล้วจึงมีการปรับเวลาการเดินรถของเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ โดยเฉพาะที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งเป็นสถานีต้นทางและปลายทางของขบวนรถขบวนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะของขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศแดวูนะครับ ได้แก่ขบวน สามสิบเก้า นะครับ ที่จะตีกลับเป็นขบวน สี่สิบ และขบวน สี่สิบสาม ที่จะตีกลับเป็นขบวน สี่สิบสี่ นะครับ ขบวน สี่สิบ นะครับ เวลาเปลี่ยนใหม่นะฮะ จากเดิมออกสุราษฎร์ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เวลานี้เปลี่ยนใหม่เป็น เวลาเปลี่ยนใหม่นะ ออกสุราษฎร์ธานี เก้านาฬิกาตรงนะครับ และถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ในช่วงของเวลา หกโมงเย็นนะครับ จากเดิม ที่นะออกสุราษฎร์ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที เป็นออกสุราษฎร์ เก้านาฬิกาตรง แล้วก็จะถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เดิม สองทุ่มนะครับ เวลาใหม่เปลี่ยนเป็น หกโมงเย็นนะ เวลาเปลี่ยนเยอะเลย แล้วก็อย่างที่ทราบกันเมื่อสักครู่นะ แอดมินพูดไปเมื่อสักครู่ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับ เก้านาฬิกานะฮะ แต่ถึงเวลารถออกแล้วขบวน สี่สิบ ก็ยังไม่มาเลยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันของการเปลี่ยนถ่ายนะ เปลี่ยนวันเวลาของขบวนรถในเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ ขบวนรถที่จะออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ในช่วงของ วันที่ สิบสี่ ธันวานะครับ ก็จะถึงปลายทางในวันที่ สิบห้า นั้น จะใช้เป็นเวลาเก่าอยู่นะครับ ซึ่งจะถึงสุราษฎร์ธานีเวลาเก่า เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะ กับเวลาใหม่นะของขบวน สี่สิบ ที่ต้องออกสุราษฎร์ธานีในวันที่ สิบห้า นี้นะครับ คือวันของการเปลี่ยนแปลงวันเวลารถไฟสายใต้ ต้องออกสุราษฎร์ธานี เก้านาฬิกาครับ แต่ว่าวันนี้ขบวน สามสิบเก้า ใช้เวลาเก่านะครับ ถึงสุราษฎร์ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ดังนั้นแล้วขบวน สี่สิบ ที่ใช้เวลาใหม่นะครับ จึงจะต้องรอริ้วขบวน สามสิบเก้า ก่อนนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่สามเป็นรถด่วนพิเศษดิสรังรับประกาศที่สามเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี ท่านผู้โดยสารที่มารับญาติมิตรของท่าน สามารถรอรับได้ที่ชานชาลาที่สามค่ะ
ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีขบวนรถด่วนพิเศษดิสรางนั่งปรับอากาศที่สามสิบเก้า สามสิบเก้าถึงปลายทางสุราษฎร์ธานีเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาครับ ถึงตามเวลานะวิ่งเวลาเก่าครั้งสุดท้าย สองห้าสองหก และปิดท้ายด้วยสองห้าหนึ่งห้า พิเศษขบวนที่สามสิบเก้าถึงปลายทางสุราษฎร์เก้าสองห้าตามเวลาครับ เดี๋ยวจะรอทำเป็นขบวนสี่สิบนะครับใช้เป็นริ้วขบวนสามสิบเก้าริ้วนี้นะตีกลับเป็นขบวนสี่สิบครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี สุราษฎร์ธานี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดการเดินรถทั้งระบบทางคู่ในโครงการก่อสร้างทางคู่สายใต้ ฉะนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นไป การรถไฟได้มีการปรับเปลี่ยนเวลาขบวนรถสายใต้ใหม่ จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ หากท่านผู้โดยสารท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่นายสถานีทุกสถานี สายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ และประชาสัมพันธ์ค่ะ
มีการประชาสัมพันธ์นะว่าเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ ขบวนสามสิบเก้าถึงแล้วยังทำเป็นขบวนสี่สิบไม่ได้นะครับต้องทำการ ทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ปรับทิศทางของเบาะภายในขบวนรถนะก่อนที่จะทำขบวนสี่สิบนะครับ ไว้ทำความสะอาดนะฮะ เดี๋ยวคันท้ายของขบวนสามสิบเก้านะฮะนั่นคือ สองหนึ่งเอาขอไปนะครับสองห้าหนึ่งห้า คันนี้จะเป็น คันนำของขบวนสี่สิบนะครับ ขบวนสี่สิบนะครับที่เวลาเก้านาฬิกาตรงนะครับ หมายเลขหกสามห้านะครับ หลักกิโลเมตรที่หกร้อยสามสิบห้าสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ จากสถานีบางกอกน้อยธนบุรี สองห้าสองหก นะครับ สองห้าสองหก ครับ คันท้ายขบวน สี่สิบ คันนำขบวน สามเก้า ขบวน สี่สิบ เที่ยวแรกที่วิ่งเวลาใหม่นะครับ วันนี้จะออกช้านะครับ เนื่องจากรอเลี้ยวขบวน สามเก้า ตอนนี้ผู้โดยสารก็รอขึ้นขบวนรถนะครับ รอเรียกขึ้น แผ่นป้ายท้ายขบวนรถนะครับ กำลังจะนำมาติดนะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้คือคันสุดท้ายนะครับ คันท้ายขบวน ขบวน สี่สิบ นะครับ อัตราค่าเดินทางไปกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท ไปชุมพร หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ สี่ สี่ ห้า ต้นทางจากสถานี ชุมพร ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ขับรถเข้าสู่สุราษฎร์ธานีชานชาลาที่หนึ่ง ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับ เวลาเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ จากเดิม เก้านาฬิกาห้าสิบหก นะครับ เป็น เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาที อัลสตอม สี่หนึ่งศูนย์สอง ครับ ขบวน สี่สี่ห้า ปิดท้ายด้วยบฟหหกสิบแปด นะครับ รถท้องถิ่นที่สี่ สี่ห้า สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ ถึงสุราษฎร์ครับ
ขณะนี้ได้กำหนดปล่อยขบวนท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่แล้วค่ะ ขบวนเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาหัวควาย บ่อกรัง เขาพลูเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ปล่อยขบวน สี่สี่ห้า ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดบริการเปิดเดินรถในขบวน สายใต้โครงการก่อสร้างทางคู่ ฉะนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป การรถไฟได้มีการปรับเปลี่ยนเวลาขบวนรถสายใต้ใหม่ จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ หากผู้โดยสารท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ในสถานีทุกสถานีประชาสัมพันธ์และสายด่วนหกเก้าศูนย์ค่ะ
อ่าขบวน สี่สี่ห้า เปิดหวีดปล่อยแล้วชานชาลาที่หนึ่ง ซึ่งในชานชาลาที่สามนะครับขบวน สี่สิบ ที่เวลา เก้านาฬิกา วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่วิ่งเวลาใหม่นะ เป็นการเปลี่ยนผ่านนะครับเวลาใหม่กับเวลาเก่า อาจจะมีล่าช้านิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ขึ้นบนขบวนรถเรียบร้อยแล้วนะครับปล่อยขบวน สี่สี่ห้า เสร็จเดี๋ยวก็จะปล่อยขบวน สี่สิบ ต่อไปนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถซึ่งจอดเทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสระประกาศที่ สี่สิบ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ตามกำหนดเวลาขบวนเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา เก้านาฬิกา ขอบคุณค่ะ
หัวหน้า สี่สี่ห้า ออกไปแล้วนะครับด้านท้าย ตอนนี้ขบวน สี่สิบ ยังให้สัญญาณธงแดงนะครับรอผู้โดยสารก่อน ขบวน สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่นะเปลี่ยนเวลาใหม่ ขบวน สี่สิบ ก็เปลี่ยนเวลาใหม่นะครับออกสุราษฎร์ตามเวลา เก้านาฬิกาตรงนะพรุ่งนี้คงออกได้ตามเวลานะครับวันนี้ เปลี่ยนผ่านนะเปลี่ยนผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษอิสรังณประกาศที่ สี่สิบ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบชานชาลาที่สาม ขบวนเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะหยุดรับส่งที่สถานีไชยา ท่าชนะ ละแมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เขียวดีปล่อยครับ
สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สิบ สี่สิบ ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์จากสุราษฎร์ ออกต้นทางเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ช้าห้าสิบนาทีวิ่งเวลาใหม่ครับ เวลาเก่าออก สิบโมงยี่สิบห้านะครับวันนี้เวลาใหม่ครั้งแรก ออกเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับช้าห้าสิบนาทีเหตุรอริ้วขบวนสามสิบเก้าถึงสุราษฎร์เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ไปแล้วครับด่วนพิเศษที่ สี่สิบ สี่สิบ ออกสุราษฎร์เก้านาฬิกาห้าสิบนาที ช้าห้าสิบนาทีนะครับวิ่งเวลาใหม่ครั้งแรกนะครับ ก็ต่อไปคงจะตามเวลานะครับ พามาดูช่วงการเปลี่ยนผ่านนะครับ ของเวลาขบวนรถระหว่างขบวนสามสิบเก้าที่ใช้เวลาเก่านะครับที่ถึงสุราษฎร์เก้านาฬิกา ยี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็ขบวนสี่สิบที่ใช้เวลาใหม่ ที่เวลาเก้านาฬิกานะครับที่ต้องรอริ้วขบวนสามสิบเก้าที่ถึงเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วก็ออกได้เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีช้าไปห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปขบวนสามสิบเก้าขบวนต่างๆขบวนสี่สิบหรือขบวนอื่นๆนะครับก็จะใช้เวลาใหม่ต่อไปตั้งแต่วันที่สิบห้า ธันวาคมสองห้าหกหก นั่นเองนะครับหวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนนะครับและไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ